ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้อง ครับเมื่อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนา ของพ่อบ้านสวนพี่น้อง ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่หกธันวาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์สามหก
เชียงไป
ครับเลขล่างก็ออกเก้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ
อีพอเลาสิบ่ติดอันนี้
ครับของพ่อบ้านสวนพี่น้อง
โอ้ย
นี่ครับวันศุกร์ที่หกธันวาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อบ้านสวน บนล่างวิ่งโลดห้ากับสองเน้นที่ห้าพี่น้อง ครับห้ากับบ่มาสองกับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่ห้าสาม ออกสามหก นะครับ เอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุด นะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พอเพิ่นส่งมาให้แล้วพี่น้อง
มันบ่ดีเด้
ครับพอเตรียมภาพมาติดตามต่อเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ
ฟังค่ะฟัง
เอาก็ย้านเนาะ
ให้มาเห็น
บาป
ครับ
ว่าเฮ็ดจั่งใดติ
น้ำน้ำมาแล้ว
วันจันทร์
น้ำไม่แปลง
โอ้
ฮะเฮ็ดได้แล้ววะ
เตรียมเติมหมึกใหม่
เงามากเลย
วันจันทร์ที่เก้า ครับลาวพัฒนาพ่อบ้านสวน ครับวิ่งลูดพี่น้อง เก้ากับหนึ่งนะครับ เก้ากับหนึ่งเน้นที่เก้านะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้อง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหนึ่งนะครับ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งนะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ เก้าสี่เก้าห้า หนึ่งสี่นะครับ ครับ เน้นสามหาง ครับเบื้องเลขสามตัวน้องพี่น้อง ส่วนเลขสามตัวมี หนึ่งหนึ่งสี่ เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่งเก้าห้านะครับ ครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันจันทร์ที่เก้าธันวาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อบ้านสวน ครับบนล่างวิ่งลูดเก้ากับหนึ่งเน้นที่เก้าพี่น้อง ครับเก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่ง เน้นเก้าสี่ เก้าห้า หนึ่งสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลขสามตัวกันหนึ่งหนึ่งสี่ เจ็ด เก้าสี่ หนึ่งเก้าห้าพี่น้อง ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อบ้านสวนเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา โอ้ ฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อโศกๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม